สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม พามาเก็บเห็ดอีกเทื่อนะครับ เก็บเอาแต่พอแกงดอกมื้อนี้ เพราะว่าสิจ่งไว้เฮ็ดเสื้อ หลายคนสั่งเสื้อเข้ามาเนาะ กะเฮ็ดให้แล้ว แต่ยังบ่ทันคู่กันน่ะ ถ้าส่งพร้อมกันเทื่อเดียวครับ อันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมหกสี่เนาะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันว่าได้จักดอก มีมีเท่านี้แหละครับ ว่าฝนบ่ตกมันแล้งเนาะ ด้านนี้เนาะ ตรงนั้นอีกสองดอกเนาะ มาทางนี้พร้อมกัน นี่ ผมน่าสิจ่งไว้เฮ็ดเสื้อนะครับ น่าสิเก็บตะจักสี่ห้าดอกพอได้แกงก่อนเนาะ บ่ได้เก็บเบิดดอกเอาไว้เฮ็ดเสื้อ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมรับฟังเนาะครับ ครับเห็ดระโงกงามๆขาใหญ่ๆเนาะ สวยบ่